สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเรื่องของการ ตั้งค่ากระดาษนะครับ ที่จะใช้กับเจ้าตัวกระดาษเก้าคูณห้าจุดห้า นิ้วนะครับ ที่เป็นกระดาษลักษณะอย่างนี้นะครับ ครึ่งหนึ่งของ ของเก้าคูณสิบเอ็ดนะครับ กระดาษประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ท่านเตรียมกระดาษ เอ สี่ ธรรมดาเนี่ยนะครับ ประมาณสองแผ่นครับ จากนั้นนะครับเปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่องไว้ ใส่กระดาษนะครับ ใส่กระดาษ เอ สี่ เข้าไป จากนั้นนะครับกดปุ่ม Shift นะครับ และกดปุ่มเมนูนะครับ หรือปุ่ม ปุ่มเนี้ยนะครับ เอส อี แอล นะครับ จนไฟเมนูสว่างขึ้นมานะครับ สว่างขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับกด Print นะครับ เนี่ยเรามาดูเมนูด้านล่างนะครับ จังหวะนี้นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับเจ้าตัวเครื่อง โอกินะครับ จะพิมพ์ค่า ที่ตั้งเอาไว้นะครับสำหรับตัวเครื่องเนี่ยนะครับ ที่เป็นค่าที่ตั้งเอาไว้นะครับ ของตัวเครื่องเนี่ยนะครับ ออกมาให้เรานะครับ แต่ตอนนี้ออกมาแล้วนะครับ ค่าที่ตั้งเอาไว้นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยนะครับ จะแบ่งออกเป็นนะครับ Printer Control นะครับ Emulator Mode นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือ Epson Epson แอล อี นะครับ มันคืออะไรนะครับ ฝั่งนี้นะครับเราเรียกว่า Group นะครับ Group นะครับ ฝั่งนี้เราเรียกว่า Item นะครับ นี่คือส่วนของ Item ส่วนนี้เราเรียกว่า Set นะครับ อ่ะวิธีการเนี่ยนะครับ ถ้าเราต้องการเข้าไปในส่วนของการตั้งค่าในส่วนไหนนะครับ ในส่วนไหนก็คือนี่คือที่เราจะต้องการตั้งค่านะครับ นี่คือส่วนที่เราต้องการตั้งค่านะฮะ ที่เราต้องการตั้งค่าก็คือกระดาษนะครับ จากด้านหลัง ด้านหลังก็คือ rear นะครับ เพราะนั้นเราก็เลือกกรุ๊ปเลยครับ group front ไม่ใช่ group symbol ไม่ใช่ เราเลือก group rear นะครับ group rear นะครับ ให้กดที่นี่ครับ ให้กดปุ่มนะปุ่มนี้ครับกรุ๊ปนะครับ นะกดปุ่มกรุ๊ปนะครับ กดเข้าไปครับ นะตัวเครื่องเนี่ยนะครับ ก็จะปริ้น นะครับ ก็จะปริ้น นะในส่วนนี้ขึ้นมา ก็คือฟอนต์ในขณะนี้ก็คืออยู่ group front ละ ถ้าเรากดอีกครั้งนะครับ คืออะไรนะครับ ก็คือ symbol set นั่นเองนะครับ กดอีกครั้งนะครับ นี่อยู่ในโหมดของ symbol set แล้ว นะฮะ ถ้าผมกดอีกครั้ง อยู่ในส่วนของ rear feed นะครับ rear feed แล้ว นะเมื่อถึง rear feed นะครับ เมื่อถึง rear feed กลับมาดูที่เมนูด้านบนครับ rear feed นะเราต้องการตั้งค่าที่อะไรนะครับ เราต้องการตั้งค่าที่อะไร เราต้องการตั้งค่าที่ page length นะครับ page length นะ เพราะฉะนั้นเราก็มากด นะฮะในส่วนนี้ครับ กดในส่วนของ item นะกดเข้าไปเลยครับ อ่าก็จะปริ้นออกมานะครับว่า เป็น อ่าตอนนี้ก็คือ อ่า front นะฮะ front take off นะครับอ่ากดถ้าเรากดอีกนะครับ กด item อีก อ่าก็จะเป็น skip over นะครับอ่า ถ้ากดอีกปุ๊บ ก็จะเป็นส่วนของ page length นะครับ นี่ก็คือส่วนที่เราต้องการที่กำหนดความยาวนะครับ ความยาวนะตอนนี้ผมเครื่องนี้ผมทดลองตั้งแล้วนะครับ ก็คือเป็น ห้าจุดห้า นะครับ ถ้าสังเกตดูนะครับ หรือค่าจากด้านบนก็จะเป็น ห้าจุดห้า ต้องการเปลี่ยนนะครับ ต้องการเปลี่ยนให้กดเซตครับ อ่า ตอนนี้เป็น หก นิ้วแล้วครับ เจ็ด แปด อ่า ในกรณีนี้กระดาษหมดนะครับ อ่ากด เมื่อใส่กระดาษเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ให้กดปุ่มเมนูนะครับ จนกระดาษมันเลื่อน หรือมีการปริ้นค่าออกมานะครับ กดปุ่มเซตแล้วครับ ก็สังเกตไปนะครับ ตอนนี้เป็น สิบเอ็ด นิ้วนะครับ โดยส่วนใหญ่กระดาษหรือค่า default ของเครื่องนะครับ ก็จะเป็น สิบเอ็ด นิ้วนั่นเอง ผมกดไปเรื่อยๆครับ สิบเอ็ด สองส่วนสามนิ้ว สิบสอง นิ้ว สิบสี่ อันนี้เป็นกระดาษยาว สิบเอ็ด สามนิ้ว สามจุดสอง สามจุดห้า อ่าเป็น ห้าจุดห้า นิ้วแล้วนะครับ เมื่อเราได้ ห้าจุดห้า นิ้วเนี่ยนะครับ เป็นที่เรียบร้อย ก็ถือว่าเป็นการตั้งค่าแล้วนะครับ นี่คือค่าที่เราเอา ทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะตั้งค่าอื่นๆนะครับ ในส่วนของอื่นๆนะครับ เราก็กดกรุ๊ป ได้นะครับ หรือถ้าต้องการ อยู่ในกลุ่มเดียวกันอยู่นะครับ แต่เราต้องการที่จะตั้งค่าอย่างอื่นนะ ในส่วนนี้สามารถดูได้จากคู่มือนะครับ ว่ามันคือค่าอะไรบ้างนะครับ นะเราก็กด กรุ๊ปนะฮะผมลองสาธิตเนี่ยเป็นกรุ๊ปนะครับ ตอนนี้มันก็กระโดดไปที่ bottom feed แล้วนะครับ อ่าหลังจากนั้นก็ top feed แล้วก็ set up ผมไม่ไปแล้วนะครับ เมื่อผมไม่ไปแล้วการบันทึกค่าทำยังไงนะครับ นะกด shift นะครับ แล้วก็กดเมนู เรียบร้อยครับ นี่คือ ค่าที่เราตั้งถูกบันทึกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และหลังจากนั้นเราก็ปิดเครื่องแล้วก็เปิดใหม่อีกสักรอบ แล้วก็ใส่กระดาษนะครับเก้าคูณห้าจุดห้า เข้าไป แล้วก็ทดสอบการปริ้น ในการปริ้นควรจะไปตั้งค่าที่คอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ ว่าให้เป็นชนิดกระดาษเก้าคูณห้าจุดห้า นะครับ เพื่อให้ตัวเครื่องนั้นไม่สับสนนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ